Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับวันนี้มีน้องๆขอการเดินเกม Hayate เข้ามานะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นผมเล่นตัวนี้เลยใน patch นี้นะ เพราะว่ามันโดนแวนคุมกำเนิดครับ ส่วนเรื่องอ่าฝั่งตรงข้ามเขาเลือกลาวิลมาอะไรเงี้ยอ่าผมก็สามารถเล่น Hayate ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นวอลไฮเปิดมาหรือว่าเขาไม่ได้แบนหรือว่าฝั่งผมไม่ได้แบนเนี่ย ซึ่งวอลไฮตอนนี้มันมาแรงมากนะครับซึ่งถ้าเจอก็ยากอะถึงเอาพิริฟายมาอะไรเงี้ยตัวมันค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งมากับ combo เฮเลนหรือว่าเลนกลางเป็นอิกกี้สาย poke อะไรเงี้ยเออ Hayate มันจะเล่นยากนะครับ ซึ่งถ้าให้ดีอย่าเอาวาอย่าเอามาเจอกับแวลแวลดีกว่าวาลไฮดีกว่านะครับนี่ผมรู้มาสักพักนึงแล้วไอ้ comp comp เวนตะไลของวาลไฮเนี่ยเออพวกกอเลียสมันเล่นกันมันเล่นกันโหดมากเดินเกมมันโหดผมไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยคือ ห้าหก นาทีจบบ้านได้เลยนะครับ ก็เลยแบบมีการเริ่มแบนนู่นแบนนี่นะครับ Hayate มันก็แบบลดหลั่นหายไปแล้วก็มีตัวลาวิวอะไรเงี้ยตอน late game อ่ะเออก่อนเลยเขาก็เล่นกันนะครับลาวิวนี่ตัวดีเลยในช่วง late game ถ้ายื้อยื้อให้เขาแบบอยู่ได้นะได้ยิงอะไรเงี้ยดีมากนะครับใน patch นี้เขา buff มาโคตรดีเลยลาวิวแต่ว่าเรื่องของนี้เรามาว่าในเรื่องของ Hayate ในเกมนี้กันดีกว่านะครับ การเดินเกมมันก็มันไม่ได้เป็นแบบ flow แบบจะแทบทุกเกมแบบเออเล่นสบายนะมันก็ขึ้นอยู่กับโรมมิ่งของเราด้วยเอ่อโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามว่าเขาเล่นดุดัน aggressive แค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการ solo rank อะ solo rank มันก็เดาอะไรไม่ค่อยได้แหละ เดี๋ยวอ่ะเนี่ยเพื่อนปุ๊บให้อ่ะแต่เขากด skill สองกัน ซี ซี ไปได้นะครับสำหรับลาวิว ฟาร์มไวมากเลยสำหรับนาคอสนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
หนึ่งนาทีครึ่งตอนนี้จบแล้ว
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ก็รอดูครับว่าเขาจะโผล่ไหน อ่ะโผล่กลางตรงนี้น่าจะสองนะครับด้านบน แล้วก็ต่อต่อไปก่อนนะครับ จริงเราต้องรีบเล่นกับลาวิวนะลาวิวต้นเกมยังไม่ค่อยมี damage นะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่มาเล่นเลยก็รอเพื่อนมารอเพื่อนมานะครับ ให้เพื่อนไปเดินเกมก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ยืนได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่โดนไดก็ไม่แน่นะโดนไดก็ตายสามสี่ตัวอะไรเงี้ยโดนไดนะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
ถามว่ายืนคนเดียวมันยืนได้เว้ย carry ถ้าโดนไดก็ชิบหายไปวอดกูกดลำแม่งเลยดีกว่ากด purify ด้วยครับ ลำชาร์จเพื่อนไหวแล้ว ฝากด้วยครับ น่าได้มั้ง โอเคสวยตามสุดครับ มีจังหวะให้ลำก็ลำไปเลย purify ulti อะไรเงี้ยกดไปเลยครับเดี๋ยวเพื่อนเลยคอยเติม damage ที่ขาดไปเองนะครับ อันนี้ก็แบบเราก็เตือนเพื่อนนะว่า ตรงนี้มีนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเราดู map แล้วเราเห็นไงก็
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
กดติ๊กไปได้นะครับ โอเคถอยเลย เน้นเคลียร์ให้ไวนะถ้าเราอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับเพื่อนไม่อยู่หรือว่าเพื่อนไปดักอะไรเงี้ยเราเน้นเคลียร์ให้ไว เพื่อการโดนไดการนู่นกันนี่นะครับแล้วเราก็กลับมารับ wave ได้ทันอีก wave หนึ่งก็โอเคเสียเลือดเล็กน้อยนะครับแต่ก็มารับ wave ทัน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เพื่อนก็เล่นไปนะครับแต่ว่าเพื่อนก็เจ็บอยู่นะ เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
หาเดินได้แล้ว
super creep กำลังถูก
ตัวเล็กตรงนี้แน่นอนนาคอส
ข้าจะขึ้นไปอยู่บน
อันนี้ผมไปช่วยเขาฟาร์มปะวะ ไปดีกว่าครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ดูแบบ ดูชงดูเชิงอะไรอย่างงี้ เพื่อนโดนกักนะครับตรงนี้เคลียร์กายเพื่อนเลย เพื่อนโดนเรียกหน้ากัก แล้วก็เราต้องรีบขึ้นบนเลยครับเราวิ่งโผล่ละ เขาจะมากับลัมเบอร์ดิ ลัมเบอร์นี่ไม่ไม่ไปไหนเลยนะ อยู่เขาสองตัวนะครับ ต้องรีบเคลียร์เลยตรงนี้ ฟุบหลบ เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยเขาน่าจะ เอาโอกาสโอกาสเดินเป็นเลนกลางค่อนข้างเยอะนะครับสองตัวเลย
รวมตัว
ผมไม่อยากปล่อยกลางแตกด้วย อะไรก็ได้ไม่ไม่ขอแบบป้อมป้อมกลางแตกแล้วมันเล่นยากนะครับ โอเคเคลียร์ได้เคลียร์ได้อยู่ เห็นกบพอดีนะครับฝั่งตรงข้ามเห็นกิ้งกบพอดีก็เลยไม่กล้าไดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้อันนี้ก็อาจจะเสียเสียป้อมได้นะเนี่ย อืมเสียเลยครับ เลือก def ป้อมกลางอ่ะก็ต้องเสียป้อมบนอารมณ์คล้ายๆกับ offlane เลยว่ะผมเล่น อย่างว่ะ
An enemy has been defeated.
อย่างนี้มาแลกเลนกลางเลยนะครับ เขาเล่นกับกบสามตัวแล้วอย่างนี้เราก็รู้แล้วเอ้ย บนมีสามนะกลางก็ อย่างมากก็สองอ่ะ ก็รีบๆเอาป้อมไปเลยครับ หลำไม่งพิลไฟหลับพิลไฟจับจับจับ โอเคได้อยู่นะครับ เราได้ไปกี่ป้อมแล้ววะหนึ่งป้อมสองป้อม เราเสียไปหนึ่งโอเคได้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้ ตรงนี้เหรอ อยากได้ป้อมบนเอออยากได้แบบว่าสเปซ ให้มากขึ้นก็อยากได้ป้อมบนนะครับเพื่อนก็โซนไหมฮะเห็นกบโซนไหมฮะ นี่ก็โซนให้เราแบบเออตีป้อมได้แบบสบายใจนะครับ ตีได้ตีได้เนี่ยพอเขาจะใกล้มาใช่ไหมกบก็จะไปโซนให้เลยไปไล่ลาวิวให้คราวนี้เราก็ได้ป้อมเลยนะครับอันนี้โรมมิ่งเขาก็น่าจะเป็นอยู่นะครับคือเป็นเลยแหละไม่งั้นเขาไม่มาดักโซนอย่างนี้หรอกนะครับ แล้วก็รอ แล้วรวบให้จังหวะนี้ลำรถก่อให้แล้วเพื่อนรถก่อให้แล้ว เออได้สุดเนี่ยครับ เพื่อนทำจังหวะให้รถเกาะให้อะไรเงี้ยก็ลองลองเล่นดู ได้มันก็สวยได้ก็เกมนำไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าเอดองเดินเกมเถื่อนว่ะเกมนี้ ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่รับเลนแล้วก็นู่นนี่นั่นเคลียร์ wave ให้เพื่อนอะไรอย่างงี้ จึ๊ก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 เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บจวด โอ้แล้วปิดฉากไปด้วยครับ legendary ไปแล้ว โอ้เกมไวไว้เกมนี้ น่าจะมีเกมที่สองนะเพื่อนๆเออถ้าเกมมันจบไวเดี๋ยวผมจะเล่นเกมที่สองแล้วกัน
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่
ตรงนี้ถอยเลยครับ
สูงสุดให้ได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็ขึ้นตามนี้เลย อะไรนะ เฮียวกะเฮียวกะ อุ๊ยโอ้โหชิบหายแล้วกูเก็บแตกก่อนแล้วกันเก็บแตกแล้วหลบซ้ายมาอย่างนี้ลำสวนเลยครับผม มีพลาดกันเล็กน้อย อ่ะเราได้สโลว์พอดีครับ พิริฟายมาพิริฟายล้าง เพื่อน skill หนึ่ง จังหวะเมม เดี๋ยวโปรนี้เราก็กลับบ้านนะครับ ไปเติมเลือดกันก่อน อ่ะคราวนี้ในการเล่น Hayate มันจะมีตรงเนี้ย หลังจากเฮียวกะใช่ไหมเพื่อนๆมันสามารถ
ความภักดีจากนินจา มีราคามหา
ออกเป็นพวก Morning Star หรือว่าเพื่อนๆอยากได้เคลฟเซนติ คราวนี้เพื่อนๆดูกันเลยว่า เฮ้ย กูเก็บ stack ได้เยอะหรือว่าได้ มากแค่ไหนก่อนที่จะ fight อะไรเงี้ย ถ้ามันลำบากนะก็เอา Morning Star ไปเลยครับ กระโดดลำไปเลย หรือว่าถ้ามีเวลาที่จะเก็บ stack ก่อนที่จะเข้า fight หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยปาดาวกระจายไปก็ใช้เคลฟเซนติก็ได้นะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะ
แกร่ง
นาคอสมันเข้าผมค่อนข้างไวก็ Morning Star ไปเลยนะครับ มีแพนด้าด้วยอะไรเงี้ย เก็บแต่ไม่ค่อยได้ เออ ไอพวกนี้มันไวอะเราต้องสวนไปเลยนะครับ เอา Morning Star ไปเลย ได้เจาะเกาะด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบมาเสียเวลานั่งเก็บ stack เอ้ย กว่าจะติด เอ่อ true damage ครั้งที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เอาแบบ Morning Star ก็จะเจาะแม่งเลย เออ อารมณ์แบบทำนองนั้นนะครับ ให้บู ให้บูเพื่อนไป เราไม่ต้องใช้
สักวัน
แล้วก็นี่ฮะ Morning Star ในเกมนี้ผมคิดว่า Morning Star
ข้าจะขึ้นไปอยู่บน จุดสูงสุดให้ได้
น่าจะสบายสำหรับผมละ เดี๋ยวขึ้นเป็นชูริเคนไว้นะครับ ก็เอา skill หนึ่งให้มันครบปาดอกอะไรของมันอะเออ กี่เปอร์เซ็นต์ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
นี่ก็รอเหมือนเดิม รอเพื่อนเปิด รอหานู่นหานี่ แล้วก็ทำ wave นะครับ ว่าหยาดน่าจะโดนว่ะ เสียกลาง
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ไม่ใช่หยาดน่าจะโดนแล้ว หยาดกูลำเขาแล้วว่าไม่ใช่ละ เรื่อยๆตอนนี้มีแค่บาเล็กด้านบนนะครับ ก็จะได้สามทางเรียบร้อยแล้ว เกมนี้อนาดอร์เขาเดินเกมค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
คือทุกเลนมัน มันเล่นกันโหดมันก็สบายทุกเลนนะครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละ อันนี้เขาไม่ให้คีปเข้าเลยนะครับ จูโอ้โหวิลล่าโดนปักแล้วกูลำเนี่ยกูพิลิฟายลำ skill หนึ่งก็เลยสวนออกมาเอา ผมได้ตัวไหนด้วย แต่โดนนาคอสปาดหลัง ไม่เก๋ เหลืออยู่สองตัวครับ ถ้าเก็บ เลียนาได้ก็น่าจะ น่าจะไม่มีปัญหา โอเค ได้แล้ว แล้วเป็นเอลดอร์ด้วยครับ ตีป้อมโคตรไว คีบเข้าปุ๊บ คีบเข้าปุ๊บสับป้อม แต่ก็ยังกระโดดมาได้แต่คีบขวามาครับ รู้จัก minimap แล้ว ขวาเข้าปุ๊บเอลดอร์สวดเลยเพื่อน เรียบร้อยครับ เกมนี้ โอเค เกมมันจบไวไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอเกมที่สองเลยแล้วกันนะครับผม
แม้ว่าเอล
ดู damage ยี่สิบหก อืม ก็กลาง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 เกมนี้ไปเกมสองครับผม เรามาดูหน้าแบน ตาที่สองกันบ้างนะครับผม ซึ่งเกมเนี้ย ผมได้เป็นคนเลือกคนแรก แล้วก็เป็นเลน carry ด้วยนะครับผม ซึ่งเรียบร้อยครับ แบนวอลไฮตัวมันโหดจริง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติงนังเลยนะ ตัวมันโหดจริง เริ่มที่สามสี่ สามสิบดาว สี่สิบดาวเขาเริ่มแบนกันแล้วนะครับ ซึ่งมันจบบ้านไว เออ กรณีเนี้ยมันจบบ้านไวมากับ combo เฮเลนอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นแบบการันตีดูว่าแม่งมาจริงนะครับสำหรับ patch นี้วอลไฮ อ่ะเกมนี้ผมเปลี่ยน spell มาด้วยเป็น flicker นะ ไม่ได้เป็น Purify เหมือนเกมที่เกมที่แล้วนะครับ ซึ่ง อ่าถามว่า ซี ซี เยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนตาที่แล้วนะครับ ยังแบบใช้ flicker เพื่อไปลำหลังเขาได้อยู่อะไรอย่างนี้นะ
เอาไปกิน
ผมไม่ค่อยชอบอะไรเท่าไหร่ <laughs> ต้องยืนยิงเองแล้ว จับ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  ดีแล้วอย่างได้
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
จริงไวเลตเราสู้ได้อยู่นะครับ ถ้าเราโดนอะไรปลา skill หนึ่งนี้ สองสามดอกละ ulti สวนเข้าไปเลย ผมเคยโดนอยู่แล้วผมจำมาถึงวันเนี้ย ผมจำได้เลย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ปลาโดนสองสามทีแม่งลำใส่เลย ไม่สนใจมันลำใส่เลยนะครับ
ร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ตอนนี้หลบมาก่อน น่าจะเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้แล้วป่าเราขึ้นไปเล่นด้านบนตรงนี้ก็ระวังเลยนะครับ โอเค รอแค่มังกรเกิดนะครับตรงนี้ ทรงๆใหญ่เสียเลือดมาก เดี๋ยวเขาจะคอยแบบใช้ skill หนึ่งกลิ้งกดดันเราอะไรเงี้ย ก็อย่าโดนดีกว่านะครับ
ไม่ใช่
พยายามเดินหนีออกมา ให้เขาแบบยิง creep ไป เรียวม้าเราลงมาเล่นโอ้โหตรงนี้ห้าครับ ออยโหนมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วตรงนี้เอาสวยงามสิครับลำไปสองแล้วลำไปตรงนี้เลย flicker จัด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 เรียบร้อยครับผม ตามสุดโนทรง จัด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  ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นต่อแล้วเอามังกรดีกว่า เมื่อกี้เพื่อนตันได้สวยเลย แล้วก็ลำเลยอะสองตัว
ดุดันขึ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็ของอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยใช้เคียวกะเอ่อหรือว่าเพื่อนๆอยากได้ slow สอง slow อะไรก็ฟอร์เคฟแล้วแต่เกมเลยแล้วแต่สถานการณ์ที่แบบเพื่อนๆเจอเลยนะครับ ในเกมนี้เป็นอลิสก็แล้วมาดูว่าผมจะเล่นยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างเงี้ยปุ๊บปกติอ่ะแม่งกระโดดเนี่ยลำอย่างนี้เลย ลำอย่างนี้เลย จริง ผมโดนอย่างเงี้ยแบบเอ้า สรุปว่า กูสู้ Hayate ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออตอนที่ผมเล่นวาเลตนะ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ครับก็มันมันก็มีโอกาสที่แบบจะโดนโซโล่ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับเมื่อกี้แบบโดนสองสาม stack ก็โดดลำเข้าไปเลยนะครับเมื่อกี้ลำแบบ ลำไม่สุดวงเลยนะ อืม ลำโดนนิดเดียวอ่ะแต่
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
ไวเลตมันก็ยังเจ็บ
ความรีบร้อน
ประมาณนั้นนะครับ
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โอ้ตีนโอ้ตีน ตัวนี้ถอยเลยครับอลิสต้องเดินอ้อมเข้ามานะครับ นี่เขาน่าจะกลับไปเลนกลางแล้วสองสามตัวโอเคกลับไปแล้วนะครับ แล้วไวเลตไปด้วย
สายเลือด
อย่างนี้
ได้ง่าย
อย่างนี้รีบเคลียร์หมาม่วงครับ โอเคไม่ต้องรีบเคลียร์ขนาดนั้นก็ได้เขาน่าจะลงมาแล้วแหละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
ถอยครับ
เอาไป
ก็เอาไปเล็กน้อยหูแต่ว่าโดนซุกสแต็กโดนทุกสแต็กแบบนี้
Skill ultimate
ใจนะกูอยากล้ำล้ำ อึดใจไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องล้ำ เคลียร์ไกลไปเลยครับ ตอนนี้เขามาค่อนข้างเยอะนะขึ้นลำบากด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นเลยตรงนี้ ไปหาเล่นที่อื่นต่อไปหาดักนะครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เคลียร์ไวเคลียร์ไวให้แบบลูอี้กลับมาครับเดี๋ยวเราจะได้ลงไปเล่นด้านล่างต่อแปลป้อมเนี่ย เดี๋ยวลัมเบอร์ก็อยู่อะลูอี้แล้วคราวนี้เขาก็เหลือตัวเดียวแล้วนะไวเลตนะครับ ผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวเดียวละ คงไม่ใช่ละไปก่อนแล้วกันเพื่อน แม่ป่าเขาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผม
Skill ultimate พร้อมแล้ว
ไปหมดแล้วละ อันนี้ได้ได้นะเพื่อนเราอยู่เยอะเลยครับ เพื่อนเอามังกรอยู่เลย ถ้าจะได้ได้ได้เลย
เร็ว แรงขึ้น ดุดันขึ้น
ไม่น่าจะทันครับเพื่อนเอามังกรอยู่ได้แหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรื่อยๆตอนนี้ก็ยัง ยังไม่มีท่าทีว่าแบบจะขึ้นบ้านยังไงวะ เฮ้ย กดไลค์หน่อยเพื่อนโอเคขอบคุณครับ ขอแล้วกันขอแล้วกันขอแล้วกัน
เอาไปกิน
โอเค กลับบ้านดีกว่าครับ มาครับ ชิ้นที่สองสลิกสติง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วไปอยู่กลางกันหมดแบบนี้ แบบนี้ฮาร์ดซอยฟรีอีสปอร์ตเรียบร้อยกักกันมาตั้งนาน กักกันมาตั้งนาน
เลนดัก
วึบ
ระวังด้วย ช่วยดู ฮายาเตะ ถอย
เหมือนเดิมอะเราอยู่เดียวก็ไกลๆไว้โอ้ไม่ตีด้วยมาทุกวันทุกวี่ทุกวันเลย เคลียร์พีเป็นพอ โอเค อย่างงี้สบายใจได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนสองตรงนี้สามโอเคครับ ตรงกลางไม่มีเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
มันเดินไปไหนไปไหนก็ลำบากนะ มันมันเป็นอลิสอย่างเงี้ยมันหาข้อมูลที่ผมได้ยากนะ ในพุ่มนี้มีหรือเปล่าเนี่ยขนาดตัวเขาเองมันยังแบบต้องเดินเดินอ้อมอะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่เช็คพุ่ม
โจมตี
แล้วก็นั่นแหละ ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบอลิสตรงนี้แหละ
ต้องการกำลังเสริม
อ่ะตอนนี้เราน่าจะปิดได้นะ สักตัวหนึ่งโอ้โหอุ้ยตากูเข
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่จะสวนกูด้วย อ้อย ของแท้
รวมตัว
ปิดทันวะ ผมน่าจะปิดแถวนี้ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ตีนเยอะ
กำลังไปช่วย
<laughs> น่าจะปิดทันแหมพูดเหมือนเหมือนเล่นเป็น offlane พูดเหมือนเล่นเป็น fighter
โจมตีถูกโจมตี
ไปเอาตรงนี้ดีกว่าครับ
ไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
skill ultimate ยังไม่
น่าจะเสียป้อมแหละ เดี๋ยวเอาคนดีกว่าครับ
Abyssal Dragon
เดี๋ยวมันแตกไปกูจะพับพับพับ โดดดิเพื่อน อ๋อ มันเรียกกลับ ไม่เอ้ย กูก็ไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นเฉยหรือว่าเขาจะกระโดดใส่ ลืมเลยว่ามีลูอี้
ความรีบร้อน
โอ้ mission fail
ก่อให้เกิดเร็วขึ้น แกร่งขึ้น
ที่หลังกระโดดใส่ดีกว่าเกมเนี้ยผมสามารถ
ดันขึ้น
เล่นเป็นเคฟเซนติได้นะเพื่อนๆ
ถูกโจมตี
เฮ้ย จะตาย จะตาย อันนี้ตายจริง อันนี้ตายจริง เออ เออ อะ โอ้โห auto skill กูโดนเล่นละ โดนเล่นละ โอ้เรียบร้อยครับ ตรงนี้หมดดง นี่จะไม่มีปัญหาเมื่อกี้ถ้าผมแบบเล็ง skill ดีๆนะมาหลอกกระโดดไปเยอะยังไงก็ได้ kill นะครับ เลือดอยู่นิดก็ติดหนึ่ง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตีเป็น true damage ด้วย คราวนี้เล็งแล้วไม่ auto แล้ว
เอาไปกิน ความภักดีจาก
ก็คลิปบนน่าจะเข้านะ
ราคามหาศาล
น่าจะเดินมาแถวนี้แล้ว เขาปล่อยตั้งนานแล้ว ก็เคลียร์หมาโม่อีกตัวนึงครับ แต่จริงมันต้องเคลียร์ยันตัวใหญ่อะ แล้วค่อยเดินไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตัวใหญ่มันก็จะแอบตีป้อมเราอะไรอย่างเงี้ย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เคลียร์ไกลๆไปไม่เสียเลือดนะครับ แล้วตอนนี้มันจะไม่สนใจฮะ มันจะสนใจแบบแค่คีปที่อยู่ข้างหน้ามัน เดี๋ยวนี้เราไปเลย นั่นแน่ นั่นแน่
สัก
มาว่ากูส่วนมาดิ
ขึ้นไปอยู่
เออ แรงจังอะ เรื่องในใจก็แบบโอ้กูมี flicker กูมี ulti พร้อมเดี๋ยวก็แบบแบบไคอ้อยไม่เคยแม่งโหนสลิงมาที แรงชิบหาย หันหัวเหมือนจะขึ้นเนี้ยมาหลอก
ไม่อาจตัด
แต่ไอตัวที่มากับมาหลอกอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีอีกตัว ถอยเลยดีกว่าด้านบนปล่อยไว้เลย ถ้าไม่มีก็ไปเล่นกับเพื่อนด้านล่างแบบนี้นะครับ กูลำอ่ะ ไม่ไหวแล้วกูลำกูลำไม่สุดด้วยกูลำไม่สุดด้วย ไม่ไหวละไม่ไหวละ อืมอืม นี่ <laughs> อะไรก็ได้นะครับ support ขอไม่ใช่อลิก็พอ
รีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เรียบร้อยไม่ auto kill เลยนี่ อันนี้เอาจริงอันนี้ไม่ไม่ auto อันนี้เล็งจริง เล็งจริงอีสปอร์ต โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคือเดินเกมอ่ะมัน มันบอกไม่ได้ทุกตาหรอกว่า เดินเกมมันก็เป็นปกติของมันอ่ะเอ่อโดนได้เรียกเพื่อนเอ่อ ได้เขาอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นล้วนๆมันก็ขึ้นอยู่กับทีมล้วนๆนะครับที่จะเจอในโซโล่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมกูเล่นที่เชี่ยอย่างงี้กูได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะสัส